ไฟในใจมันไม่ได้หายไปไหน แค่มันมอดเพราะคุณล้า EP นี้จะช่วย “เป่าไฟในใจคุณให้ลุกอีกครั้ง” ไม่ใช่ด้วยคำพูดเว่อร์วัง แต่ด้วยความจริงว่า คุณคือคนเดียว ที่เหมาะจะเป็นคนจุดไฟให้ตัวเอง หมดแรงไม่เท่ากับหมดพลัง และคุณจะลุกอีกครั้ง เริ่มพรุ่งนี้ เริ่มที่นี่ ในวันที่ใจมอด ให้เธอเป็นคนจุดไฟขึ้นมาเอง ใจคนเรามันไม่ได้ร้อนแรงตลอดเวลา บางวันมันก็มอด มอดแบบไม่มีเหตุผล มอดทั้งที่ไม่ได้ล้มเหลว มอดทั้งที่ยังอยากไปต่อ มันคือวันที่คุณนั่งอยู่เงียบๆ จ้องคอมพิวเตอร์ ถือโทรศัพท์แต่ไม่อยากเปิดอะไร ฟังเพลงก็เฉยๆ อ่านคำปลุกใจก็ไม่อิน ขยับตัวก็เหนื่อย เหมือนพลังทั้งหมดในตัวมันหายไปเฉยๆ และนั่นคือวันที่คุณเริ่มสงสัย หรือฉันหมดไฟไปแล้วจริงๆ แต่เดี๋ยวก่อน หมดไฟไม่เท่ากับหมดคุณค่า หมดแรงไม่เท่ากับหมดความสามารถ หมดใจไม่เท่ากับหมดโอกาส ไฟในใจไม่ใช่สิ่งที่ใครต้องมาจุดให้คุณ มันคือสิ่งที่คุณสามารถจุดขึ้นมาเองได้ แม้จะอยู่ในความมืดที่สุดก็ตาม คุณเคยผ่านมากี่วันแล้วที่ไม่มีใครเข้าใจ คุณเคยอดทนมากี่ครั้งที่ไม่มีใครเห็น และทุกครั้ง คุณยังอยู่ได้ด้วยตัวเอง แปลว่าในตัวคุณมีไฟ แค่ตอนนี้มันซ่อนอยู่ใต้เถ้าถ่านเฉยๆ ไฟนั้นมันยังไม่ดับ มันแค่รอคนอย่างคุณ เป่ามันให้ลุกอีกครั้ง คุณไม่ต้องรอให้ใครมาผลัก ไม่ต้องรอใครมาให้แรง ไม่ต้องรอให้ทุกอย่างเข้าที่ เพราะบางครั้ง คุณนี่แหละ คือตัวจุดประกายตัวเองที่ดีที่สุด เอาละมาฟังให้ชัดๆอีกครั้ง คุณไม่ได้อ่อนแอ คุณแค่พักนานไป คุณไม่ได้ล้มเหลว คุณแค่ต้องเริ่มต้นใหม่อีกรอบ คุณไม่ได้ไม่มีค่า คุณแค่ลืมไปว่า ตัวเองทำอะไรได้มากกว่าที่คิด ทุกความพยายามที่เคยผ่าน มันยังอยู่ในตัวคุณ ไม่มีวันหาย ไม่มีวันสูญเปล่า ถึงแม้ตอนนี้คุณจะยังไม่เห็นผล แต่เชื่อเถอะ ทุกก้าวที่คุณเคยสู้กำลังสร้างฐานรากที่มั่นคงที่สุด ให้กับเวอร์ชั่นที่แข็งแกร่งกว่าคุณ คืนนี้ อย่างเงียบเกินไป อย่าปล่อยให้ไฟในใจมันค่อยๆ ดับ ถ้าคุณล้า ให้พัก แต่ถ้าคุณยังอยากไปต่อ อย่ารีรอ ลุกขึ้นมา แม้จะขยับก็ยังดีกว่านั่งเฉยๆ เผาเถ้าถ่านในใจ แล้วเริ่มก่อไฟอีกครั้ง เพื่อตัวคุณที่ไม่ยอมแพ้ คุณไม่ต้องรู้สึกฮึกเหิมก่อนจะลุก คุณแค่ต้องลุก แล้วไฟจะตามมาเอง คืนนี้จงเป็นคนที่จุดไฟให้ตัวเอง เพราะไม่มีใครเหมาะจะเป็นเชื้อเพลิงของชีวิตคุณ ได้เท่ากับตัวคุณเอง ฝันดีนะครับ พรุ่งนี้เราจะลุกและไปต่อ